ยิ้มเลยบอกว่าลูกสวยแบบนี้ กลิ่นหอมๆเราต้องการนำมาทำน้ำกะทิทุเรียนนะครับ เรียกว่าต้องเป็นประเภทพร้อมรับประทาน
ไม่ให้กัดนะ
นี่ร้านเขา
ไม่ให้กัด
กรีดมาให้เรียบร้อยโอ้สวยอ่ะโอ
นี่ไอ้ลูก้เล็กเขาไม่ได้กินให้
สวยอ่ะเอาไม่กรีดให้เหรอ
ก็มันมีอันนี้ได้แล้วลูกเล็กอ่ะก็คือมันนี่ไงชอบตรงนี้ก็ได้นะ
อ๋อ นี่นะครับ ในบ้านผมก็ทำได้ทุกอย่าง
มันถูกแล้วไง
เนี่ย
เนี่ยไม่ต้อง
ลูกนี้ก็บอกเดี๋ยวให้ลูกชายรับประทานไปเลย กินเล่นไปเลยโอ้ my god โล สวยมากเลยอ่ะ เอากระมังมาใส่จานมาใส่
จาน
นี่ไง ไม่ได้ไหม
จาน
ยอดสุดยอดสุดยอด นี่นะครับโอ้โห สวยมากเลยเหลืองทองเลยอ่ะ เหลืองทองเลยอ่ะ ฮะ ชิมหน่อยเนาะ นี่
นี่
โดนเลย
กับปลายนี่ต้องดู
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง นี่สวย หมอนทองแบบสุกนะครับก็ไม่สุกเท่าไหร่นะ
ไม่ถึงกับนั่นเลยไม่ถึงกับ
ไม่ถึงกับงอมนะ นี่โอ้โหเล็กนิดเดียวยังมีอีกเหรอ
นี่
น่ารักอ่ะ ลูกเล็กแต่ว่ามีทุก ภู อย่างอันนี้อย่างกันหน่อย แงะได้เลยโอ้ นี่เต็มจานแล้ว ลูกนี้ได้โลไหมอ่ะ ดูดิ
โอ้โหอย่าง
โอ้อย่างอร่อยเลยอ่ะ
เขียเลย
ที่เห็นมุมๆเหมือนปะ แกะทุเรียนหลังบ้านครับนี่ ลูกเล็กแกะไปแล้วสมความปรารถนามากๆลูกชอบกรี๊ดๆเลย
ไม่คิด
นี่ครับ ครับเหลืองทองแบบนี้ครับ ชิมดูว่า
น่าจะหวานก็ไม่ได้ชิมนะหวาน
นี่
ตรงนี้สวยนะ
นี่
ภูสวย
สวยมากเลย
ลูกไม่มีภูนะไม่มี
นี่สวยมากเลย อันนี้ เรานำมาทำน้ำกะทิทุเรียนนะครับแต่ว่าเขาอร่อยหอมหวานมากๆเลย
เลือกแกะ
ทุเรียนหมอนทอง ปักใต้ใช่ไหม นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า เขา ไม่ฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ นี่ครับ
ฉันมาไม่คิดมือเลย
ชุดยอดมีกี่ไหม นั่นแหละ วันนี้ประสบความสำเร็จในการซื้อทุเรียนหาเราชิมเลย
เป็นไงใช่ไหม
หาเราเนี่ย
อืมหวาน เพราะว่าพุงเนี่ย
โอ้โห ทองคำทองคำเย้โอ้ยลูกชอบเลยกรอบๆอ่ะ
ก็ต้องเลือกที่ไม่มีพุงไว้น่าจะ
โอ้ยนี่กรอบอ่ะเนี่ย นะ
อันนี้ให้ไหม
เออนี่ให้ลูกก็ได้ใช่
ฮะ
เอามาวางปนๆมันก็ได้ไง
เนี่ยนี่เราเพิ่มใหม่
ได้โอเคจบการนี่ครับ วันนี้ได้มาหนึ่งกระมัง ค่ะหนึ่งกระมังเรียบร้อยครับเอาละ ข้าวเหนียวอัญชันด้วยเนี่
อันนี้ไหม
ยโอเค
ฮะได้นะ
ครับ อยากเห็นครับอยากเห็นครับ นี่ครับเป็นยังไงครับสำหรับทำเสร็จแล้วดูเนื้อนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
มา
นี่ครับใช่ครับ
เอาไปไหนไหมนะ
นี่ครับ
ทำไมพระ
สำเร็จเรียบร้อยครับนี่ครับน้ำกะทิทุเรียนครับ100 กว่าบาท <laughs> แจกทำบุญแล้วก็แจก นี่ครับโอเคครับสำเร็จเรียบร้อย